ครับผม สบายดีพี่น้อง ของปลายบริสุทธิ์สุขคน เนาะมากินข้าวเที่ยงกับบ่าวพี่น้องเนาะ กินข้าวเที่ยงกับบ่าวสมสนุกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะตำข้าวปุ้น
สบายดีเจ๊แกะ
ปิ้งปลานิลเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆพี่น้องตอนเที่ยง หลังจาก เลิกเวียกเลิกการ
แซ่บกินข้าวโอ้ยสมสนุกคนหมักไม่เอ้ยไล่สดสิกินดีๆหรือสิกินทั้งน้ำตา
เนาะ กินข้าวพี่น้องเด้อ มาเด้อ
ล่างแล้วว่ามันก็หิน
บ่เขานำนะ
บ่อาย
เมียอยู่ทางหลัง
มาเจ๊แขก
มานะแม่แม่วะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โต๊ะกินเมิดซะก่อนอันกินเหลือซะก่อนนะสิกินน้ำหลัง
แซ่บ
เดินจะไปเหลือเลือดที่ถ้วยเปา
ไม่บ่เมิดดอก
เขากินได้บ่สมสนุกคนหมักไอ้เจ๊ตุ๊ก
ไอ้หอย
มาพี่น้องมาครับ
โอ้ยเนาะ
ทำเองพี่น้องเนาะบ่ได้ซื้อเลยน้ำบ้านซื้อเมืองดอก
บ่ตำเองแล้วจะได้กินตอนไหม ไปสั่งเขามันก็หึง
โอ้ สุดขีดยิ้มแน่ลูกอ่ะกินแบบอร่อยอร่อยเหมือนบัวไลเนี่ยนี่เราก้มหน้าอย่างเงี้ยกินสดๆแน่
มันโหบลงสิ มันยันถึกแล้วมันลงก้มลงมาสิแหละ
โอ้ยเนาะ มีคนเข้ามาเบิ่งไลฟ์อยู่บ่ อ้าว
พี่น้องมา
อ่ะเป็นวิดีโอ
มาพี่น้องมาแซ่บบัวไลตำเองสั่น
ข้าวเหนียวพี่น้องเนาะ
ป้าตัวคำเข่าโยนเปะลง ตะโหดอะไรเหรอ มันบ่แห้งเพิ่นบ่ขีดกับปลาถอกกับปั่นนี่แหละ
ครับพี่น้องครับ
นั่นเด้
เปิดเพลงอ้าว
ฟังหมอลำเรื่องพี่น้อง
<laughs>
เข้าบรรยากาศพี่น้องเรากินข้าวฟังหมอลำเรื่อง
อ้าว
กินได้ไหม
กินตำบอกบ่ได้อยากออกกล้อง
ก็เอาแต่มันซื่อ
ไปทั่วโลกยูทูบเบอร์
เอาแต่มือมาก็ได้
เสียเพลงประกอบบ่
เอาหมอลำนี่แหละ
ไล่จะไล่ยาวไล่หลัก
ยาวก็ยาวกว่ามันเห็นแต่มือเดียว
บอกเกิน30 นาทีลูก ได้หรือยัง
4 นาทีพอ
4 นาที เอากินก็ไล่ก็ไล่ให้เบิดนั่นแล้วอย่างเงี้ย
เอา 10 นาที
เอาปลาหมึกมาน้ำให้เป็นตะยากแบบตำข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกไอ้ทะเลอย่างเงี้ยรวมมิตรทะเลอย่างเงี้ย
ประหยัดงบมื้อนี้
ฮะ
<laughs> ประหยัดงบ
อ้าว
ทำแต่กระบนพี่น้อง
เอามือ
ยิ้มนึกว่าขีดเอ้ย
อันคนกินอยู่คนสองคนที่ออกกล้องแต่บัดมือผัดเป็นมือแม่นาคเด้
ฮอน
ข้าวแบบนี้แบบ เอาไปเอาเรื่องนี้ค่ะ หน้ากับหน้าหาตุ๊กเคเขาจะไป
อืม พอเริ่มบอกว่าหน้ารถเขาเริ่มมันแดด
เหลือเสียมาไง
อาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง
บักเด้ง บักเด้งไปใส่เนาะ
บ่มีลาบบ่มีก้อยดอกเนาะมีแต่ตำมะฮุง ตำกระปุ้น แจ่วปลาแดก
เดี๋ยวนั่งเข้ม
แต่แซ่บกิน
แซ่บกินแบบบ้านนาบ้านนาวิถีชีวิต
วิถีชีวิตแบบบ้าน
เขา
บ้านนา
นอก
เลยทำแจ่วปลาแดก
พี่น้องเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮา
มืออีนาคได้บัง
เจียวปลาเด็กดูสิ เจียวน้ำเค็มดูสิ
มักกะทินนะพี่น้อง มักกะทินกันมากะทินบ้านเฮา
กินเขาเรียกว่ากินเท่าที่มี
บ่แม่นมักกะทินพันธุ์
ภาพบ่ ได้เยอะบ่
กินโลดกินโลด กำลังไล่อยู่กินโลดกินโลด รอได้รอไหว
คนกรุงเทพ
ไปใส่มานี่
เราได้เราไหวคนกรุงเทพเขาอ่ะ
โอ้ยคนกรุงเทพเลี้ยงควาย
คนที่นี่มาเป็นกองแล้วก่อน อยู่มือรอรอรอ
บอกปลานินปลานินอย่างเงี้ยปลานินตัวใหญ่ใครสนใจทักมาว่ะสิ
เป็นปนี้พี่น้องเนาะ
ขายขาย เออกินแล้วก็ขายน้ำตะวะ
เขามาทางชื่อมันบ่มีแล้ว
หืม
กูคนดินทะลุมึงก็มาคนหอยกูเราอ่ะ หนักหมูให้หลุดอยู่
แค่น่ะมันปะผัวอะไรเพิ่นว่า
อีห่าอันนี้ไล่สดมึงสิว่าฮัสแตกไง
สั่นบ่
มึงนุกไล่สดอยู่
กูลืม อีแก้วว่าพื้น
เห็นอยู่ก็ยังลืม
เสี่ยวเพิ่นติ เสี่ยวเพิ่นนาไกลกันเด้
เปิดวิดีโออ่านอะไรชม
แล้วมันจะกลาย4 นาที นาทีแล้วเดี๋ยว กินปิ้งแมงขม่า
ปิ้งแมงขม่าสาธุ
ไม่ใส่ปีกแมงมา
เมนางฟ้าก็บ่เคยกินจักเถื่อปิ้งแมงขม่าโอ้ยเนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
ปลาดีท่านผู้ชม
ตับพี่น้องนะตับไก่
เหตุการณ์อุ้ย คุณผู้ชมตำรวจเอาโต๊ะเหมือน
ตับเป็ดกับว่าตับไก่ใช่ไหม
ตับไก่ตับไก่
นี่สู่สุคนมื่อนี้เอมี่มาเที่ยววัดลาวอยู่อเมริกาอยู่ฟลอริดา
อืม
ฟังนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะ
เจ๊กน้อยเสียยังไม่ได้เห็นจะได้ออกข่าว
ใคร
ละบันนะ
เอาลงเฟซเอาลงออกข่าวเนี่ยเมืองไทยนะลูกก็เจ้านะอยู่เมืองไทยเสีย
ลูกไผ่
อันตัวเด็กน้อยนะ
เจ๊กน้อย8 เดือน
8 เดือนเสียนะครับบ่ ยังบ่เห็นอยู่เนาะ
ใจตนมันเนาะ
เขาอุ้มไปที่
แต่ว่าเนี่ยกันเขาอุ้มไป
อุ้มไป อันนี้พวกนี้พวกค้าอันอวัยวะเด็ก
อืม
อุ้มไปหลักพาตัวเด็กก็คืออุ้มไปแล้วก็ไป ชำระ ชำแหละชำแหละ
มันสิไปให้เห็นหน้ากูเชิญมิแต่พ่อมึงอะไรกับมึงค่ะทำเข่าบักง่ายเนาะ
เอาต้องเห็ดยังให้มันแซ่บๆแบบให้มันสมน้ำสมเนื้อมันแมนบอละสมสนุกคนหมักไหม
ครับผมครับผม
แบบคนที่มี
ให้มันแซ่บเวอร์อย่างเงี้ย
ผมแบบเนี้ย
เวอร์วังอลังการนะ
เห็นไหมเริ่มมองคนเห็น เรื่องบุญมันได้หลายโพดบ่
นี่ยาวเป็นศอก
ไม่มีนั่นแม่ไปรับมัน หลายถือว่าทาน
เรียสิยาว
ว่านก็กิน
สำนี่แหละพี่น้อง เนาะขอขอบใจสำหรับผู้ที่ให้การติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ฮะ สบายดี